ผัดหมี่โคราชครับผม เป็นถุงแบบ มีวิธี ปรุงให้พร้อมอิ่ม2คนครับผมตานิสลาครับผมนิสลา แล้วก็เป็นเส้นแบบเยอะเลยแล้วก็มี ขีดให้ใส่น้ำครับถุง เติมน้ำได้แบบว่า อันนี้แบบผัดเส้นแห้งใส่200มิลลิลิตรอันนี้ครับแช่เส้นไว้8นาทีก็ใส่100มิลลิลิตรนี่กี่ให้เบิ่งอยู่ครับผม เดี๋ยวส่วนผมมีเนื้อหมูครับผัดก่อนครับ อ่อยๆ ผมผัดติดแบบเส้นแห้ง เติมน้ำลงไป โอ้เยอะมากเลย โอ้โหกระเทียมพัก ตอนนี้ผมจะเติมพริกลงไป แต่พริกป่นอย่างเดียวครับผมชิมรสชาติแบบ original ป่น1 ทัพพีพอ ขูดเอาไข่ติดกระทะหอมๆ โอ้ยเส้นพอดีเลยครับผม สวัสดีครับผม เทสจุ้งก่อน เส้นดีมาก ไม่เป็นแบบเส้นแบนๆนะครับผม มา ขอจัดแบบ สะใจ แล้วกินนี่รถอยู่เรียนบ้านตลอดเลย ตะเกียบฮักครับผม ไหน โอ้ย หลุดหมดเลย มัน <coughs> เผ็ดมากพริกตำพี่หนึ่ง รสชาติกลมกล่อมพอดีครับผมแบบกลางๆ Luk Esan ตรงแบบนี้ครับผม จะมามักเส้นสัมผัสเส้นครับผมนุ่มหอมแบบ สุดยอดมากเลย เปรี้ยวหวาน เอาน้ำปลาอีกนิดหนึ่งหอมๆ พริกแซ่บลิ้นอยู่ครับผมตอนนี้ ลองเบิ่งแล้ว หนึ่งทัพพี ลองหมูแบบดาดกระทะ ไว้มะขวนนิดหน่อย ไม่แจงไม่ทัวครับผม ต้องกินคูกุ้ง เท่ากับ4ที่เลยนะครับ จะมาลอง ผักอีสาน เขาครับ ผัดหมี่วะ ออกเขียว กุ้งด้วย มันดอกกระจอก แซ่บมาก ง่ายๆครับผม จากสุดยอดมาก สองครั้งก่อนสั่งซื้อ ผมสิปักหมุดไว้อยู่คอมเมนต์นะครับผม ไปเลยคลิกเข้าไปเลยสั่งในลาซาด้าเลยสบาย Facebook อ่ะ นี่ครับผม ไผเบื่อมาม่าต้อง เปลี่ยนเป็นสายแบบ ผัดหมี่โคราชรับรองครับผมเฮ็ดไปได้หลากหลายเมนูเลยครับ แซ่บมาก ผักแล้วแต่ หมักเลยครับหมักผักใดก็ใส่ผักนั้น เพื่อดูเนี่ยหัวปีเบิดสวนครับผม เฮ้ยขาดของโปรดไป จากมีผักแป้นมา ซอยใดอยู่ครับขาดไปเลยครับผักแป้น กุ้ยช่ายเขียว ครับ ยังไง แต่บอกเลยอร่อยอย่างมากมายมหาศาล แจ่มเขากันที่สุดคือกุ้งครับผม เพจกับเส้นผัดมีผัดอย่างนึง กุ้งแห้งและกุ้งสดก็ได้ยำบุวัน ยังแบบนี้อีก ที่เด็ด ชอบเป็นของหวาน หวานหวานเย็นๆฉ่ำๆแช่ตู้เย็นมา เดี๋ยวพาชมสวนจังหน่อยครับผม ให้เบิ่งบรรยากาศ อย่าลืมครับให้ได้ แต่คอมเมนต์ ให้เบิ่งครับผม ปักแดก นี่ครับ รูปอากงก็ได้สูตรต้นตำรับของอากงนะครับ แซ่บมาก เจอของเขาให้แล้วครับผม ครับน่าจะเป็นลอกคราบงูสองตัวนะครับนี่ ตัวบักใหญ่เลย เบิ่งจากนี่ก็เป็นงูสิงครับ โอ้โห มันแต่ตันป่านทองมันก็เลยครับมันบักใหญ่เลยนะ นี่ครับ น่า จะคานมาเล่นใต้ไผ่บงหวานครับ นี่ครับอุดมสมบูรณ์ครับผม ขอแต่จะเป็นงูจงอางมีพิษต้นละ น่าจะอยู่ ในนี่แหละครับตอนต้นม่วงล้มมาใหม่ๆ ขอโทษกล้องอยากสั่นๆสักหน่อยครับผมเพราะว่า ขากล้องเอาไปเคลมอยู่ครับผมยังไม่ส่งคืนมาเลย โอ้ยนกขาบงูเลย เสียวเลย บ่กล้าย่างไปต่อเลย นึกว่ามีแต่นกมาอยู่ ว่าสิพาเบิ่งกัน ต้นสตอหลังห้องน้ำครับผม สงสัยสิอยู่ ใต้บ้านนี่แหละครับผม งูยักษ์ คนบ่อยู่งูบ่อยู่แทน สุดยอดกำลัง มีหญ้ามีหยังขึ้นงามครับเพราะว่ามันบ่มียูคาอยู่ริมหนองเลยคือแต่เก่าแล้ว แต่เก่ายูคาสิดูดน้ำไปมากเลยแหละให้มียูคาอยู่ริมหนองสาเนี่ยเอาออกแล้วครับ <laughs> เริ่มเสียวขาเลยยางว่านี่ มันเข้าไปอยู่ในห้องผมบ่ น้ำฝ่าผมครับผม เสียวเลย บ่กล้าย่างเลย อาจจะมาส้มสตอครับ บ่กล้าย่างก็ไปเลยยังเหลืออยู่ครับผมต้นสตอ เดี๋ยวซูมเบิ่งออกก็ไกลก็ได้ นะครับ นี่ยังงามอยู่ ต่อภาคใต้ <laughs> ยังเสียง <laughs> ไปแล้วครับผม ระแวงอย่างเดียวละช่วงนี้ เสียวหลัง โอ้แตกได้ยังไงครับนี่ ล้มมาเลยนะครับนี่ ครับบ้านพัง นี่ครับอยู่ดีมันแตกตกลงมาเลย พวกเชื้อราพวก อาจจะลมครับผมแรงลม เดี๋ยวมาละชมจักหน่อยครับผม เข้าไปในห้องบ่ได้หรอกคันบ่เข้าไปทางฟ้า แต่ขี้นกครับว้าว ขายเป็นปุ๋ยขี้นกได้เลยนี่ พูดนั้นมาอยู่ห่างมัน สุดยอด พี่นะห้อยเอาบกม่วงหน่อยมากินครับ นกให้หนูแล้วนี่ สร้างบ้านให้สัตว์อยู่ แต่ร่องรอยรังนก เกษตรต้นนี้กำลังงาม นี่ครับ ไปแล้วครับผม กลัวงู อยู่หมู่นี่บ่กลัวเลยครับผม อยู่ผู้เดียวนี่ ระแวงระแวงโลด ย้าน เขาเจ้าปลูกหยังทางนี้ครับ ทางสิดำนาแล้วครับ ขุดมันออกไปแล้ว เกษตรออนไลน์ครับผม ได้เอามาไปกินเลย งูใหญ่ แต่จะออกไปจากเขตบริเวณเท่านั้นล่ะ เขาเจ้าจะเอาไปต้ม อยู่ในป่า อยู่ในสระไว้ ดูนะ มีปลาบ่อนด้วยเลยครับ ฟืนก็เยอะ ไปแล้วครับผม เสียว เสียวจงอาง จักงูหยัง แต่ผมว่างูสิงล่ะครับผม ไปแล้ว หอคอยมิตรภาพ เย็นสบายครับข้างบน ไม่ต้องห่วง